คนที่จะรู้ข้อมูลข่าวสารข้อมูลส่วนบุคคลของท่านได้ก็คือคนที่ทำงานเรื่องบุคคลสวัสดีค่ะย่าย่ารินสวัสดีค่ะคนที่ทำเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะและก็หัวหน้าหน่วยงานหน่วยงานที่ดูแลเรื่องบุคคลเท่านั้นคนอื่นจะมาเห็นไม่ได้คนอื่นจะเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้หน่วยงานจะแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลของบุคลากรในหน่วยงานไม่ได้ถ้าเจ้าของข้อมูลไม่ได้อนุญาตคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลสามารถแก้ไขข้อมูลของตัวเองได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้นะหลักการนะคะถ้าข้อมูลส่วนบุคคลของท่านที่อยู่ตามหน่วยงานท่านไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าท่านทำงานที่หน่วยไหนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐหรือภาคเอกชนเขาจะใช้ข้อมูลของท่านได้เฉพาะเรื่องงานเท่านั้นถ้านอกเหนือจากเรื่องงานเขาต้องขออนุญาตท่านก่อนแต่มีข้อยกเว้นค่ะ มีข้อยกเว้นว่าอะไรล่ะที่เขาสามารถใช้ได้นะบางกรณีเท่านั้นนะที่จะสามารถจะใช้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลของ ได้เลยคือหนึ่งเพื่อประโยชน์สาธารณะหน่วยงานสามารถเอาไปใช้ได้สองเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ security นะคะหรือกรณีที่เจ้าของข้อมูลเจ็บ